Give it to me like. I love you.
วันนี้นะคะอยู่กับพวกเรานะคะ ชาวเพชรยนต์นะคะ วันนี้พบกับมิ้นท์ค่ะ
นุชค่ะ
วันนี้นะคะพบกับเราสองคนนะคะ เป็นครั้งแรกเลยเนาะที่เราได้มาถ่ายคลิปด้วยกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูเต็นท์รถที่ใหญ่ที่สุดในย่านมินบุรีใช่ค่ะ
ย่านมีนบุรีใช่ เราอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ ที่เพชรยนต์วันนี้เรามีความพิเศษยังไงคะน้องนุช
เราจะพามาดูตัวเจ้า Honda ที่หล่อที่สุดใน
ใช่ในตัวของรุ่นแล้วก็เป็นตัว่ท็อปสุดของรุ่นด้วย
ตัว ใช เหมาะสำหรับ หญิงเท่กับสาวเซ็กซี่อย่างเรานะคะ
ใช่ ตัวนี้นะคะเป็นจะบอกเลยว่าเป็นเจ้าตัว
ตัวนี้
Honda Civic RS นะคะ 1.5 Turbo ถือว่าเป็นตัวท็อปของรุ่นเลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้มีอยู่ตัวเดียวเนาะสีขาว
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะพามาชมว่า
สำหรับใครนะคะที่ดู ติดตามเพจพวกเราอยู่นะคะ สนใจรถตัวนี้นะคะ สามารถนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย่นะคะเดี๋ยว
ใช อันนี้เดี๋ยวให้ดูนะคะว่า รอบคันนี้คือจะหล่อเท่โฉบเฉี่ยวขนาดไหน
ใช่
ใช่ ตัวนี้เป็นตัวเครื่อง 1,500 นะคะ ตัวเทอร์โบนะคะ อันนี้นะคะให้ดูรอบคันว่าตัวนี้เนี่ยจะออกแนวสปอร์ตนะคะ ดูเป็นทรงที่แบบว่าของตัว RS ตัวนี้นะคะ ไฟท้ายนะคะ แบบว่าตกแต่งออกมาใหม่นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ไฟท้ายสังเกตดูนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์ตัว C นะคะ สวยมากเลยนะคะตัว
ตัวนี้ที่สำคัญให้ดูว่าเป็นตัวของ RS นะคะ จะมีโลโก้ RS อยู่ด้านหลังเนาะ
ใช่
อันนี้ให้ลูกค้าดูจะมีโลโก้อยู่ด้านหลังนะคะ ไฟก็จะออกแบบมาเป็นแบบว่า LED เนาะแบบว่ามีไฟท้ายนะคะ
ใช่
ไฟเลี้ยวให้ดูเดี๋ยวนี้เราจะพาไปชมทางด้านหน้าก่อนว่า
ด้านหน้ารถกันเลยนะคะ
ใช่ ด้านหน้ารถว่าของตัว RS คันนี้ มันสวยหล่อเท่ขนาดไหนน้องนุชลองดู
ใช่ อ่ะมาทางฝั่งด้านหน้าของรถนะคะ ตัวกระจังหน้าเลยนะคะ ที่จะมาสีเป็นสีดำตัดกับสีรถสีขาวโอ้โห แบบ
ใช่เท่มาก
สวยมากเท่มากนะคะสำหรับ
สำหรับวัยรุ่นที่แบบว่าดูแบบว่าเป็นความแบบว่า working woman เนาะแบบว่าทำงานออกแนวแบบว่าสปอร์ตนะคะ
ใช่
เรียบหรูสำหรับคันนี้นะ ให้ดูด้านหน้านะคะส่วนด้านหน้าส่วนใหญ่ของ RS เนี่ยเขาจะตัดเป็นแบบว่าสี ดำเงานะคะ ตัดกับ
ใช่
สีตัวรถสีขาวทำให้เห็นว่าเป็นตัวที่แบบว่าสปอร์ตมากนะคะ ด้านหน้า ตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะเป็นไฟสีขาวนะคะ แล้วก็ส่วนกระจังด้านหน้าก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีดำเงานะคะ เป็นสีขาว ส่วนไฟทางด้านหน้าทางนี้น้องนุช ความ special พิเศษของเขาก็คือว่าเป็นระบบ LED
ใช
ใช่ไหมระบบว่า full option เลยนะคะสวยมากๆคันนี้
่ใช่ค่ะ ต้อง
เดี๋ยวภายนอกเราให้ดูแล้วนะคะอ้าวลืมอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวเราไป
ที่สำคัญ
ว่าไงคะพี่วิน
ล้อแม็กนะคะ
อ่าล้อแม็ก
ขอบ 17 คันนี้สวยมากๆ
ใช่แม็กนี้มาจากโรงงานตัวแบบเดิมๆเลยนะคะตัวนี้ใช่
เดิมๆเลยนะคะ แล้วก็สังเกตว่ากระดุมก็จะมีอยู่4 5เนาะ5ดุมด้วยกันนี่คือเป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะ
ใช่ สำหรับใครที่ชมอยู่นะคะรีบเลยนะคะเพราะว่ามีอยู่คันเดียวด้วยนะคะเดี๋ยวนุชนะคะจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เลยนะคะหรือไม่สามารถเข้ามาดูที่เต็นท์รถของเราได้นะคะอยู่ที่ถนนเสรีไทย
คันเดียวด้วยนะคะ อันนี้ ติดต่อนะเต็นท์รถได้เลยหรือว่า คอม ใช่หรือว่าคอมเมนต์มาที่ใต้ล่างคอมเมนต์ได้เลยของคลิปนี้
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะคันนี้ มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ อยู่ที่ทาง กระจกมองข้างเนาะก็จะมีไฟเลี้ยวให้นะคะ ส่วนแล้วเราพาชมด้านในไหมน้องโน้ตเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ
ให้น้องโน้ตลองเปิดเข้าดู ตัวนี้นะคะจะเป็นกุญแจ keyless แล้วนะคะก็คือว่าสามารถที่จะเปิดได้จากด้านนอกเลยนะลองเข้าไปดูค่ะ
ใช่ เดี๋ยวเรามา ดูทางด้านในกันเลยนะคะถือว่าโอ้โหภาพโดยรวมของรถคันนี้คือแบบยังใหม่และดูสวยมากนะคะ
ใช่อันนี้เราให้ชมว่ารถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าจะเห็นว่าสภาพยังดูใหม่ดูดีมากๆนะคะ อันนี้รถที่คือเรารอเก็บสภาพเนาะ อันนี้ให้ลูกค้าดูว่ารถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังแล้วนะคะ คือว่าแล้วก็ระบบการปรับนะคะของรถน้องนุชเข้าไปดูหน่อยว่าเขาจะปรับ
ได้เลยค่ะ
เป็นระบบปรับไฟฟ้าแล้วนะคันนี้
นี่นะคะด้านในของ
เดี๋ยวให้ลูกค้าลองดูนะคะ
ส่วนตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะไฟฟ้าเลยนะคะตัวนี้ก็คือแบบดีอ่ะคือภาพรวมข้างในคือกว้างมากนะคะทุกคนใช
คือดูหรูแล้วดูกว้างนะคะ ถึง่ว่าจะเป็นทรงสปอร์ตนะ แต่ว่าก็ยังดูความข้างในนี่คือความกว้างมากๆ แล้วน้องนุชลองแตะเบรกนิดนึงแล้วก็สตาร์ทให้ลูกค้าดูค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราแตะเบรกเลยเนาะ
ใช่ กดเลย
สตาร์ทเลยนะคะ
กดเข้าไปอีกรอบนึง ที่สำคัญนะคะ กุญแจจะต้องอยู่ใกล้ตัวด้วยนะ
ใช่คือถ้ากุญแจหาย
แตะเบรกค่ะ ให้ลูกค้าดูนะคะภายใน
ภายในรถก็คือแบบ สุดยอดสุดจริงพี่มิ้นต้องจัดต้องจัด
สวยมากก็คือว่า ใช่ อันนี้นะคะก็จะเป็นระบบแบบว่าหน้าจอ LED ให้แล้วขนาด 9 นิ้วนะคะสำหรับคันนี้